วันนี้ผมผู้ใหญ่มาโนช ภูลสวัสดิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบตำบลบางยางอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีวันนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาเรื่องภัยแล้งที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ณพื้นที่ตำบลบางยาง ตำบลบางแตนตำบลบางกระเจ็ด ก็คือปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ก็คือหนึ่ง ขณะนี้น้ำเค็มได้ลุกคืบ ผ่านประตูน้ำ ทุกประตูที่อยู่บริเวณแถวนี้ตั้งแต่ประตูบางแตน ประตู บางกระดานประตูน้ำบางเตยและประตูน้ำคลองหอทองจนผ่านไปถึงขณะนี้อยู่ที่เทศบาลอำเภอบ้านสร้าง ทำให้ทุกประตูปิดหมด แต่ในขณะที่เกษตรกรยังใช้น้ำจืดกันอยู่จึงทำให้น้ำจืดในคลองบางลุ่งโลดคลองโพเย็นซึ่งเป็นเส้นเลือดหลักของเกษตรกรในพื้นที่ ขณะนี้น้ำในคลองได้แห้งหมดแล้วดูจากตัวอย่างเห็นในภาพนี้ ไม่ว่าจะเป็นคลองบางลุ่งโลดคลองบางกระเจ็ด ซึ่งกินพื้นที่ หลายตำบลและมีพื้นที่เกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์น้ำไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นกุ้ง ซึ่งเป็นมีพื้นที่หลายหมื่นไร่ได้รับผลกระทบณวันนี้ ก็ณเมื่อสองวันที่ผ่านมาก็ผู้ใหญ่บ้านและก็กำนัน ซึ่งมีจำนวนหลายหมู่บ้านก็ได้รวบรวมกันล่ารายชื่อไม่ก็ไม่เชิงล่ารายชื่อก็ได้ถามความเห็นของเกษตรกรที่ผู้ได้รับผลกระทบ จากภัยแล้งครั้งนี้ก็ได้ทราบข้อมูลว่าเกษตรกรซึ่งมีจำนวนมากและพื้นที่หลายหมื่นก็ได้ร่วมลงชื่อเพื่อเสนอให้กับไปยังนายอำเภอเพื่อเสนอต่อไป ยังชลประทานเพื่อเปิดน้ำจาก น้ำจืดจากเขื่อนห้วยสมง เพื่อไล่น้ำเค็มให้ให้ปริมาณน้ำเค็มที่อยู่ณเทศบาลอำเภอบ้านสร้างณตอนนี้ให้ลดลงมาจนถึงประตูน้ำคลองหอทองพอเลยประตูน้ำคลองหอทองแล้วก็ขอให้เขาเปิดน้ำจืดเพื่อเข้ามาหล่อเลี้ยงในคลองเพื่อให้เกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาอยู่นี้ณขณะนี้ได้ สูบขึ้นไปเพื่อทำอาชีพของตัวเองณขณะนี้ในพื้นที่ บางตำบลตำบลบางยางพื้นที่หมู่สิบนี้ตรงนี้พื้นที่หมู่หนึ่งตำบลบางขาม คือพูดง่ายว่าตำบลบางขามทั้งตำบลและตำบลบางกระเจ็ดอีกทั้งตำบลณขณะนี้มีจำนวนกุ้งปลา จำนวนมาก ซึ่งได้รับผลกระทบถ้าเกิดไม่ได้เปิดน้ำครั้งนี้จะได้ผลกระทบมากกว่านี้เพราะขณะนี้ อากาศก็ร้อนฝนก็ไม่ตก ปลากุ้งลอยกันทุกคืน ถ้าได้น้ำมาก็จะช่วยช่วยยืดอายุต่อไปได้อีกเพราะ ในขณะเนี้ยยุคโควิดเนี่ย แม่ค้าก็ไม่มีซื้อการตลาดก็ไม่ดีแต่ถ้าเกิดมีน้ำช่วยพยุงต่อไปได้ก็จะสามารถเลี้ยงต่อไปได้จนกว่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นแต่ถ้าเกิดไม่มีน้ำมาเกษตรกรณวันนี้แย่แน่นอนสูบน้ำประทัง สูบเพื่อเข้าไปประทังประทังการใช้งานเฉยๆนั่นแหละ นู่นอีก